FriendsCraft Official
โอเคขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับที่ผมไซโคนดีวีแม็กคุณแล้วก็ปาราฟิลแล้วก็ FightAlonez หรือว่าน้องใจนะครับก็ในเกมของ Minecraft นะวันนี้ก็จะมาซ่อนแอบเพื่อนหนีจากตัวที่มีชื่อว่าผีดิบหรือซอมบี้นี่เองนะคุณนะเป็นซอมบี้ที่ไม่ได้อยู่ใน Minecraft ทุกคนนะเป็นซอมบี้เป็นผีดิบแหละไปว่านะครับเอาประมาณนั้นแล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปซ่อนแอบแบบนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe ขอคนกระทืบไลค์ด้วยแล้วกันนะครับมาทุกคนสุ่มเลยครับว่าใครได้เป็นแม่คนส้ม
เอ
ไอเป็ดส้มไอเป็ดไอเป็ด
เอ
ไหนแม่คุณสุ่มตู้ไหนตู้นี้เหรอ
ส้มไอเป็ด ไอเป็ดนั่นแหละน้ำเงินมันคุณได้เป็น
เอาไม่เป็นนะฮะแม่คุณรอด
ไอ้จ้าส้มไอ้แลบ
อ๋ออ๋อ
ส้มดิ ส้มดิ ไม่เป็น
สุ่มเออ
ปลาส้มปลาส้มมาเป็น
เออ
ลาก่อน ลาก่อนลา RAF4EL นายพลาดท่าแล้วลาก่อนทุกคนกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้ไม่เอาของใน
เอ โอเคแม่คุณแอบแล้ว
เฮ้ยผมทำอะไรเฮ้ยผมทำอะไร
กล่องก่อนหรอให้คุณ
แม่คุณซ่อนแล้วพี่แซม
เร็วเอาของในกล่องไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อพี่ไปแล้วเด้อไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยผมทำอะไรอ่ะ
เอา
แอบมี
เร็ว
ผมไปกด
ซอมบี้
นับเสร็จละโอเค
เฮ้ยเกินเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เราออกไม่ได้ใช่ไหมทุกคนโอเคพี่
ยัง
เราเป็นแบบยังไงเนี่ย
ปาถึงพี่ตาแรกพี่ปาก็เป็นซอมบี้เลยแหละครับเนี่ยเราแอบในบ้านนะทุกคนก็คือว่าในบ้านหลังนี้จะมีซอมบี้ทั้งหมด1ตัวนะครับกติกาเหมือนเดิมใครตายคนแรกคนนั้นก็จะได้เป็นซอมบี้เหมือนกันนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนแพร่เชื้อ
ซอมบี้ตัวนี้น่ารักมาก
แพร่เชื้ออารมณ์เหมือนแพร่เชื้อ
ไม่เป็นไรคนทำแบบหาได้ง่าย
แอบไหน เฮ้ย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 บั๊กอะไรวะเนี่ยเอ้าพี่แซมติดบั๊กเฮ้ยตรงนี้ห้ามเข้าห้องนี้ห้ามเข้ามันติดบั๊กห้องนี้ห้ามเข้าไปดึงพี่แซมกัดห้องนี้ออกห้องนี้ห้ามเข้ามันติดบั๊กไปดึง ปาน้ำถึงได้แล้วปาไม่นับล่ะปาไม่พูดล่ะ
ๆนับในใจ20ละ
นับพูดสิเดี๋ยวคิดเป็นเงียบ อยู่ไหน
เออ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 
11 22 23 24
พี่แซมจะไม่ที่แอบเลยแม่เอ้ยจะโอเค
พี่แซมรู้ไหมว่าแม่คุณแอบตรงไหน
ว่า
แอบไหนดีไม่ได้ที่แอบแล้วคนเนียนในอ่างอ่ะแอม
26 27 28 29
แม่คุณแอบตรงที่พี่แซม warp มาหาผมไงจำได้ไหม
30
จริงเหรอ
30นะหาละ
แม่คุณพามาแม่คุณโกแม่คุณโบละโอเค4 ทีจับเวลาครับทุกคน let's go
จริงจังพี่แซม
โอเคปาหายังตอนนี้ครับพี่ปาได้หาเรียบร้อยแล้วทุกคนครับตอนนี้4
หา
ทีครับพี่ปาเป็นผีดิบทุกคนครับเป็นผีดิบ
โอ้ยกดนอนไม่ได้
ตอนนี้ผมโคตรเนียนผมโคตรเนียนเนียนในน้ำไปด้านเดี๋ยวปุ่มออกหรือเปล่า
ไม่พี่ปาเห็นแม่คุณ
ไม่นะแม่คุณลาก่อน ไม่ทุกคนอยู่ไหนกัน
อ้าวแม่คุณกด F5 กลับไม่ได้อ้าวแม่คุณตาย
อ้าวเรียบร้อยแม่คุณตายแม่คุณเป็นซอมบี้เลย
แม่คุณตายที่แอบไม่เนียน
ลาก่อนแม่คุณเป็นซอมบี้แม่คุณเป็นซอมบี้ลาก่อน
ไม่นะ
มันไม่เนียนไอ้พวกสร้างแมปที่โกง
ตอนนี้ผมโคตรเนียนผมเลยผมแอบเนียนมาก
ไอ้พวกสร้างแมว
พี่แต่ปาสร้างคนเดียวเด้อพี่แต่ไม่ได้สร้างเด้อเกมนี้เด้อ
เอา
พี่แต่ไม่ได้สร้างนะครับ
พี่แม่คุณตาย
ในผ่าน30 วิทุกคนคิดว่าผมรอดหรือเปล่าครับทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์นะฮะผมบอกเลยผมโคตรรอด 30 วิผ่านไป
หนึ่งแม่คุณขอ
ตัวนี้ทุกคนง่วงกันมาก
แต่คนเป็นซอมบี้นะไม่คนเป็นซอมบี้นะ
โอเคเดี๋ยวแม่คุณเปลี่ยนชุดแป๊บ
ไม่คนเป็นซอมบี้เด้อดิวี่ชั้นสองดิวี่ชั้นสอง ดิวี่ชั้น
ไม่
ชั้นสอง
สอง
ชั้นสองปิดนะ
ไม่ใช่
เอาโกหกไม่เนี่ยเหรอโทษที ดิวี่อยู่ใครว่าซอมบี้ตัวไหนมันถือดาบอ่ะเห็นนะ
ไหน
ซอมบี้ถือดาบเห็นนะเห็นนะซอมบี้ถือดาบเห็นนะเมื่อกี้น่ะเอ้ย
ไหนแม่คุณหาก่อน
ซอมบี้ใจถือไม้หรือไง
หนึ่ง ผมโดนใครอ่ะใครตามผม
นี่ไงพี่แซมอยู่นี้
ใคร ไอ้โอ้ยผมตีผมไอ้ยใครออกไปออกไปออกไปซอมบี้ ผม คุณบอกทีคุณบอกที แม่งเอ
เอ้ยดิ
ออก้
ย
วี่
ไปพี่เจ้าออกไป
ดิ
ไหนเฮ้ย
พี่เจ้าออกไป
เฮ้ย
พี่เจ้าออกไป
เฮ้ยดิวี่กับจ้าแอบชั้นสองจริงป่ะพี่บอกเลยชั้นสองจริงพี่บอกเลยชั้นสองจริง
เอ้ย มุมปราบเซียน
หนี
ภาพ
ตอนนี้หมดไปแล้ว1 นาที30 วินะครับ
เปลี่ยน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 
ตอนนี้เนสุจ้ากำลังจะออกไปข้างนอกเหรอจ้าตอนนี้มันปิดแล้วห้ามออกไปไม่ได้มันปิดนะครับมันเป็นบาเรีย
อุ้ยมุมมืด
ห้างปิด
วันนี้ก็ปิดไม่ได้ครับ
ไหนทุกคนจะไปแอบตรงไหน
ห้างปิดแล้วน้อง
พี่ฝ้ายให้นะจุดที่จ้ากับจ้าตอนนี้มันมีบาเรียทุกคนครับตอนนี้จ้ากับดีวีแอบอยู่อ๋อมันแบบมันสามารถแงนได้อะไรเงี้ยนะครับมันแงนได้นะจริงเลย
อ่า อยู่จุดลงรถสินะ
ไหนบาเรีย
อ้าวฟารู้แล้วฟารู้แล้ว
คนสร้างแมปรู้ไหมนะ
มาแล้วครับ อ้าวตีแดงมุมไม่นะตีแดงมุม
อีแย่แย่แย่
แม่โคต รมันไม่ยากเลยนะจุดที่แบบดีวงดีวีออกนะจริงเลย
แม่คนไม่รู้หลงทางแม่คนหลงทางแล้ว
ไหนแม่โคตรทำอะไร
โอ้ตกใจ
ไหนวะ <laughs> ไหนวะ
ซอมบี้มีสองคนถูกใจกันเอง
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเลยครับตอนนี้หมดไปแล้วเหลือ2 อาทิตย์แล้วนะครับทุกคน
แม่คนไม่รู้ว่าบ้านมันมีอะไรบ้างแถวนี้
อีก2 อาทิตย์เด้อเดี๋ยวคลิปนานโอ้ยผมมีคนอีกนะเฮ้ยมันอยู่แถวนอกมันอยู่ทางหน้าบ้านเลยนะทางที่ไปลงรถอ่ะพี่ว่าแค่นี้ละกัน
ต้องลงข้างล่างไหมข้างล่างเหรอ
ไม่ใช่เป็นคนลงรถเป็นคนลงรถเฮ้ยปลา
แม่คนลงมาข้างล่างแล้ว
จะเจอเฮ้ยปลาจะเจอนะเฮ้ยปลาอยู่ใกล้ๆนะผมบอกเลยนะใกล้มากๆใกล้ที่สุดดิวี่ไหน ดิวี่ยังเนียนอยู่
ไหน
อ้าวไอ้จ้าไอ้จ้า
เอออ่า
จ้าไปนะ จ้ากำลังจะตายทุกคน
แล้วคนติดใจแมงมุม
อ่า
จ้ากำลังจะตาย
อ่า
ไอ้จ้าวิ่งเร็วไอ้จ้าวิ่งเร็ว
อ่าโอ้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 
ยังไง ตบ
เอาเจอกันหมด
ตี
โอ้จุกจุก
เอา
ตีตีเอาตี
ซอมบี้
จี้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 
ผิดตัว
ตีผิดตัวเอาตีมุมตีมุมตี
อ่า อ่า
ตี
มุมยังไงลา
อ่า
ตายเหลือใครอีก
ก่อนเรียบร้อย เดี๋ยวดิวี่อยู่ใกล้ๆไอ้จ้าเลยนะเมื่อกี้เอาจริงเลย
คนที่หล่อที่สุด คนที่เนียนที่สุดในโลก
พี่จ้าอยู่ตรงไหนเมื่อ
ไปกันนี้พอ
มาคุดไป
กี้แม่คนไม่รู้
มาคุดตามมา
แม่คนติดใจแมงมุมโอเค
แต่กู แล้วซอมบี้เดินกันเป็นแถวแม่งเลย ตอนนี้เวลาแค่1 นาทีนะตัวครับมี2 ชั้นนะมีแค่นี้พอมี2 ชั้นนะครับ
อ้าวแม่คุณไม่เคยมาตรงนี้
เดี๋ยวก็ไม่มี2ชั้นไม่ก็ไม่มี 2 ชั้นมี2 ชั้น
เอ้ยมันกดนอนได้ไงอ่ะกดนอนได้ไง
มี 2ชั้นมันมี2ชั้นมี2ชั้นเด้อ
ตรงนี้หรอ
ไหน
เอ้ยดิวี่ลาก่อนดิวี่ดิวี่ดีแล้วดิวี่
ไหนนี่ไง ตีตีตี ตีปุ๊บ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 
ไอเด็กดีแล้วเด็กเออดอกเดี๋ยวออกข้างนอกข้างนอกเลยออกข้างนอกออกข้างนอกเลยออกข้างนอกเลย ดิวี่ออกข้างนอกดิวี่กดโจกี้โจกี้เอาเด็กสู้ไอเด็กนี่มันสู้เด็กนี่มันสู้อ่ะไอเด็กนี่มันสู้ใจขาดทุกครับ
กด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  สู้สู้
เด็กนี่มันสู้ใจขาดไปนะดิวี่ดิวี่ออกเลยออกข้างนอกเลยออกข้างนอกเลยออกข้างนอกเลย
สู้ จะตายจะตาย
เฮ้ยกินน้องแอปเปิลด้วยเนี่ยทำไมมันตี
ทำไมมันถึกจังวะอ๋อผมปรับนี่ได้เลยโอเค
ทางตัน
เรียบร้อยดิวี่ลาก่อนดิวี่ขอนายโชคดี
กระโดดมาปุ๊บกระโดดอย่างที่กระโดด
ขอนายโชคดีขอนายโชคดีโอ้โหแม่งเลย
เฮ้ยทำไมมันตายยากจังวะ
ดิวี่ตายโคตรยากดิวี่ทาตันดิวี่ทาตันทาตัน เรียบร้อย
ไหนนะมันออกไม่ได้เหรอ
เมื่อไปทางตันเข้ามา
ไม่ได้
ไม่ได้
เลียโอเคทุกคนไป
ผมนึกว่ามันออกได้
รอบที่2 let's go มาทุกคนรอบ2ครับสุ่มเลยครับใครที่ไม่เคยเป็นสุ่มเลยฮะจ้าไม่เป็นโอเคจ้าเป็นโอเคแม่คุณตุ้มคุณเป็นโอเคตามพี่แซมพี่แซมเป็นเรียบร้อยพี่แซมเป็นเด้อ
คุกก่อน ไม่ มาอีแม่กู แล้วแม่กูหาของก่อน
โอเคพี่แซมจับเวลาละ1 2 3 4 5 6 7 เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ย
แม่คุณขอเบ็ดก่อนพี่แซม
เจอแล้ว
คุณเก็บของไม่เป็น
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่8
อ่า
20งงสิงงสิ
แม่ก็ตาย
23 แล้วกูตัวอะไรตายอ่ะ
ติดบล็อก
มันก็เดินวงบีบ
14 25 26 27
เล่นใครนี่
28
เฮ้ยมาคุด
29 30โอเคทุกคนซอมบี้ออกโลเด้อมาทุกคนครับ เฮ้ย เอาไอ้จ้ายืนทำไรยืนทำไร
ยืนทำใจ
ไอ้จ้าตายคนแรก
ทำไมมันยืนวะ
ใช่ผมบอกแล้วมันยืน
เป็นคุณทำไรแม่คุณแม่คุณคิดว่าไม่ได้ไม่เห็นหรอแม่คุณแม่คุณไปไหนเอ้าแม่คุณหายไอ้จ้าแม่คุณจุก
เรียก
แม่คุณหายเฮ้ย
เอเลี่ยน
เฮ้ย
แม่คุณหายตัว เฮ้ย
หายไปไหน
ป้าแม่คุณจุกจริงเฮ้ย
จริงเหรอ
อ้าวหายไปไหนวะ
ใช่ แม่คุณจุกไปไหนเอ้า ไอ้จ้าแม่คุณออกแบบแน่เลย
<laughs>
แม่คุณออกแบบมาเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยว เฮ้ยแม่คุณหายจริงแม่คุณร้องโหดเหรอ
เดี๋ยวผม GM 3ไปดูก็ได้อยู่ไหนวะ
เฮ้ย อย่า เฮ้ยคุณรู้ละอยู่ไหนรู้ละ
<laughs>
กูรู้ละกูรู้แล้ว
พี่แดมตีผมขึ้นมาข้างบน
ข้างหลังใช่หรอไม่ตีหรอแม่คุณตาตาลาก่อนลาก่อน
ใช่ มา พี่แซมตีผมขึ้นมาข้างบนนี่ผมงง
ลาก่อน โอ้ใช่หรอไอ้จ้าไม่เป็นไปล่าเป็นซอมบี้เลยจ้ายิงทีนึงนี่ยิงทีนึงไม่ไปล่าซอมบี้เลย
เนี่ยซอมบี้
แม่คุณสาเนียนแล้ว
จ้าไปล่าเป็นตัวอะไรไหน
เอเลี่ยน
ดิวี่อยู่ไหนโอ้ยทางนี้ปิดใช่ไหมดิวี่กับเหลือดิวี่กับปลาสองคนนะครับไอ้จ้าเจ้าพี่ปะ
ไหน ลงรถมีไหม
บอกไม่บอกแล้วกัน
โอ้ยตกใจนึกว่าคนแม่คุณไปดูดิ
แม่คุณอุตส่าห์ได้ที่เนียนแล้วไม่นะ
แม่คุณไปดู พี่แต่นึกว่าคนนี่ตกใจดิดูดิตรงนี้เนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
ชึบชึบในรูน้ำหรือเปล่าวะ
มาคุณดูพี่ดิ
ไหนแม่คุณไปดูว่าใครอยู่ไหน
ไหน เชิบตรงนี้มีเก้าอี้ใช่ไหมโอเคไปทำก่อน
กดเลขหนึ่งย้ำๆ 1 2 3ลองเลือกดู
เชิบ โอ้ตรงนี้กดไม่ได้ทุกคนครับโอเคเราไปทางอื่นต่อไหนว่าอยู่ไหนกันนะดิวี่มาแขนสั้นไหมดิวี่อะไรซอมบี้มาแขนสั้นมากทุกคนครับไหนกันวะดิวี่กับปลาไม่กล้าใบ้ไหนหรอฮะ
อยู่ไหน
ฮะ
ไม่กล้าใบ้กันหรอเรียกกันใหญ่เลยนะกลัวแบบกลัว
ไม่
เนี่ยดูพี่อยู่นี่
เจอโดนเจอเปล่ากลัวโดนเจอเปล่าฮัลโหล
เปล่านะ
พี่ปา
ซอมบี้มาแล้ว
ก็อยู่ใกล้ๆนะ
หัวหมอไม่นะ
ใกล้นะแม่
อยู่ไหนวะ
พี่ปาหัวหมอ
คุณอยู่ใกล้พี่ไหม แม่คุณอยู่ใกล้พี่ไหม
คนทำแมปอุ้ย
ไม่
แม่เอ
ซอมบี้วิ่งมา
คนทำแบบหัวหม้อพี่แซมวิ่งตรงไปเลย
ย
อย่า
อะไรอ่ะ
ไอ้ออกไปก่อนให้ออกไปก่อนให้ออกไปก่อน
ได้หรอ ได้เลยได้เลยดิพี่ได้เลยดิพี่
ติดยังมุม
ได้เลยดิพี่ได้
อยู่ไหนอ่ะ
เหลือแล้วอ่ะ
เลยดิพี่แม่คุณไอ้จ้าตรงนี้ตรงนี้เอาเจอสองเจอสองจ้าจ้า
เฮ้ย
ตามขึ้นตาม
เรียบร้อย
มันขึ้นไม่ได้
ก่อนเรียบร้อย
มันขึ้นไม่ได
แล้วมาแอบไหนเมื่อกี้มาแอบไหนอะข้างบนเหรอ
้
ไม่บอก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 
ผมขึ้นไม่ได้อ่ะ
เอ้ยโคตรเซียนแม่คุณต้องแม่คุณเป็นแม่คุณต้องไปทางนั้นแม่คุณต้องไปทางนั้นถ้าแม่คุณเจอนะ
คือผมขึ้นไม่ได้
ใช
ใช่ดิวี่มาทางตันดิวี่ทางตันหนีเมื่อกี้
่
ผมขึ้นไม่ได้ถ้าผมขึ้นได้ผมชนะแล้วจริง
ใช่มาทางตันมันเป็นบอลลงโอนโอเคทุกคนไปรอบสาม let's go มาครับทุกคนใครสุ่มก็ได้ที่เว้นพี่ปากับพี่แซมสุ่มเลยฮะที่เหลือสุ่มเลยดิวี่สุ่ม
โอเคมาแม่คุดก่อนแม่คุดก่อนโอเคแม่คุดกดโอเคแม่คุดไม่เป็น
โอเคดิวี่ไม่เป็น อ้าวอาจารย์เป็นลาก่อนอาจารย์เป็นทุกคนไปเร็วโอ้ฆาตกรตัวนี้มันโหดนะจริงเลยมันโหดอยู่นะมันโหดได้พี่แซมครึ่งนึงอยู่นะจริงเลยนะฮะทุกคนไป
โอเคแม่คุดก่อน
แอนดี้แอนดี้อย่าตีพี่แซมไอ้ปามาตีพี่แซมตรงนี้หน่อยเป็นคนมาตีพี่แซมตรงนี้หน่อยเป็นคนเร็ว
ไหน
เป็นคนตรงนี้ตรงนี้
2
แม่คุด
นี่
3
ไม่รู้
ตรงนี้ตรงนี้นี่มาตัวแอบตรงนี้ได้เป็นคนมาตรงนี้ได้นี่ไง
4 5 7
ก็ใช่
8 9
แม่คุดจะตาย
10 11 12 13
แอบไหนดีปาขึ้นมามาขึ้นมาเร็วมาขึ้นมาเร็วปาตัง
15 16 30มาแล้ว
นี่จุด จุดจุด
โอ้
ปาไม่นะมาขึ้นมาเร็วเดี๋ยวตัวเจอขึ้นมาเร็ว้
โอ ซอมบี้มาแล้ว
เอาตังขึ้นมาเร็วโอเคปะตอนนี้ซอมบี้มาใช่ไหมโอเคสี่ทีเวลาครับ มาแล้วอยู่ไหน
มันขึ้นได้ไง
อาจารย์ดีวีกับแม่คุณอยู่ในโรงรถ
ไม่นะ
มาไม่ต้องพี่จะพูดหน่อยละกัน
แม่คุณยังไม่รู้เลยลงรถมันอยู่ตรงไหน
พี่ปาผมจะให้
แม่
ยืนอยู่นะ
ผมจะไว้ชีวิตพี่
คุณไม่รู้จักลงรถ
มาดีแล้วมาดีไปแล้วมาดีไป มาตั้งดีไป
สวัสดีแม่คุณแม่คุณอยู่ไหน
มาตั้งเอา
รอบนี้แม่คุณมีวันตายแค่นั้นแหละ
ปลารอดเหรอปลารอดเหรออาจารย์มันบื้ออาจารย์มันบื้ออาจารย์มองไม่เห็นหรอก มานี่ไว้
เมื่อกี้เห็น
ตรงไหนพี่ใบที่เดิมเหรอ
ใช่
แม่คุณอยู่ไหน
ปลาแอบอยู่ที่แม่คุณโดนตีแล้วโดนขึ้นไปข้างบนอะแม่คุณตรงนั้นแหละพี่บอกกันเลย
เปล่า
<laughs>
พี่นอนแล้วกันปลาระวังขาออกไปข้างนอกเด้อระวังขาออกบักออกไปข้างนอกเด้อ อาจารย์อยู่ไหนพี่จะพูดแล้วกันนะสงสารเด็กน้อยนะครับเด็กน้อยตาดำๆอะไรเงี้ย
แม่คุณ แม่คุณอยู่ไหน
แม่คุณอยู่ในแมปไง
จุดพูดหน่อยละกันจุดพูดหน่อยละกันโอ๊ย
ฮัลโหล
ปาตังปาตังหนีไปปาตังหนีไปปาหนีไปปาหนีไปพี่เองโอเคปาหนีไปเลยโอเคพี่รอดแล้ว
ฮัลโหล เออ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยสัมปโต
มองอะไรมองอะไรมันจะเกี่ยวพี่ลงไปมามันจะเกี่ยวพี่มันจะเกี่ยวพี่มันจะเกี่ยวพี่
เฮ้ย เอ้ยมาดิลงมา
ใครกินข้าวหรือกินอะไรเนี่ยเมื่อกี้นี่
ช่วยด้วย
โอ้
ใครกินข้าวอ่ะ
พี่วี่อย่าได้ยินเลย
ช่วยด้วยใครได้ช่วยด้วยใครได้
ใครกินข้าวพี่
พี่กินเองพี่กิน
อ้าว
ไปแล้วไปแล้วไป
อ้าวอ้าวไปไหน
พี่ปาอยู่ตรง
แล้ว
ไอ้ไหน
ไปแล้วไปแล้ว
ไหน
หืม
พี่แซมจุกโต๊ะกินข้าวพี่แซมจุกโต๊ะกินข้าวพี่แซมจุกพี่แซมจุกโต๊ะกินข้าวแบบเลย
พี่ปาอยู่ไหน
โอ้
รู้สึกว่าดิวี่แถวนี้
ยพี่แซมตาย
ไก่ตายแล้ว
เตรียมดูแม่คุดแม่คุดเป็นพระเจ้ารอบนี้
ไม่พี่แซมได้เลยแม่คุณถ้าพี่แซมไปดูแม่คุณพี่แซมเป็นซอมบี้เด้อ
อะไรเมื่อกี้
ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้าอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่
ดิวี่เห
โอ้ยโอ้ย
อยู่ไหน
รอ
หืม
จ้าอยู่ไหนจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ดิวี่เหรอ
อยู่ไหน
ไม่ใช่
ไม่ผมไม่ได้ขยับ
เอาจ้านึกว่าจ้าเจอ
อ้าว
จ้าอยู่ไหน
พี่ปาสวัสดี
อยู่ไหนจ้าจ้าจ้าอยู่ไหนบ้านมอซี่อยู่ไหนอยู่ไหน
ผมไม่รู้
แล้วบอกแผนที่มันเป็นไงแบบแมปมันเป็นยังไงแบบมันเป็นยังไง
เบือก
แบบมันเป็นยังไงอ๋อเจอแล้วกูเจอจ้าแล้วเจอจ้าแล้ว
ไม่รู้แม่คุณอยู่ไหน
อาจารย์ไล่ใครอาจารย์ไล่ใครอยู่อ่ะ
ไหน
ไม่รู้
อาจารย์ไล่ใครอ้าวไม่ได้ไล่ใครหรอนึกว่าไล่ใครอยู่
หาย
จ้าปลาแอบข้างบนชัวร์
ผมเห็นแล้วแต่ผม
เนี่ยแม่คุดแอบในป้ายแน่เลยพี่เดานะ
ป้ายไหน
แม่คุดต้องแอบแบบแม่คุดเนียนนะแม่คุดน่าจะแอบดูภาพไปจ้าถ่ายดีๆในห้องน้ำเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในรูปภาพเว้ย
ไหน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  ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ไอ้
ลืมมา
คอมค้างคอมผมค้าง
สวยไอ้ดิวี่ไอ้ดิวี่
คอมผมค้าง
ไอ้ดิวี่ในรูปภาพ
เอ้า เสียดายจัง
เอ้าคอมผมค้าง
แอบได้ไหม
ขอบคุณครับ
แสบเปล่าเฮ้ยอาจารย์เหลือเวลาที่40
นาน
วิอาจารย์เร็วๆไหน
ดิวี่มาดูแม่โค้ดดิวี่
ไม่แล้ว
คอมผมค้างเมื่อกี้นี่ผมวิ่งไปแล้วผมยืนนิ่ง
ปะไอ เอาพี่แซมเจอพี่แซมเจอพี่แซมเจอพี่แซมพี่แซมเจอปลาออกมาทำไมหรอปลาคิดว่าพี่ไม่รู้อ่ะปลาไม่รู้พี่ได้ไม่รู้หรอ
ไม่คุณโอ้ไม่คุณ ไม่คุณ
เออ
แม่คุณโคตรเนียนกันนั่นแหละ
แม่ครูอยู่ไหน
ไอ้ดิวี่แม่คุณเกียร์ไหมดูก่อนแม่คุณเกียร์ไหม
โคตรเนียน
ไม่แม่คุณอยู่ในแมปแม่คุณอยู่ในแมป
เกรียนเกรียนไม่คุณเกรียนไม่คุณเกรียนใช่ไม่คุณ
จริงเหรอ เกียร์เหรอ
ไม่
มาดูที่มันคุณเกียร์ไหม
ไม่คุณ
เกรียน
แม่คุณมาดูดีมาดู
ไม่นะ
แม่คุณที่ไหนอ่ะ
มันขึ้นไปไงวะน่ะขึ้นไปไงอ่ะ
อันนี้อ่ะแม่คุณห่างไกลจากฆาตกรกี่บล็อก
อ่
ไม่รู้แม่คุณ
ให้คาดเดาคาดเดา
า
แต่ว่าอยู่ใกล้ๆผมอะ
โอเคน่ะอยู่ใกล้ๆคนที่ถือ
แต่มันคุณก็ดูเกลียนนะ
เฮ้ยออกไม่
น่ะ
เดิน
ซอมบี้น่ะ
ได้
อยู่ใกล้ๆอยู่อะ
อยู่เดินอยู่
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่
ใช่หรอมันเกียร์ไหมตกลงมันเกียร์ไหม
เกรียน
มันเกียร์ไหม
ดูเกลียนนะ
เกรียน
อาจารย์เกมหมดสารทำไมอาจารย์จะ
อยู่ใกล้ซอมบี้
ไม่ผมออกไม่ได้
โกง อ๋อมันจะบักตรงนั้นแน่เลยเดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ยแม่คุณ
ไม่มันคุณขึ้นยังไงถามพี่ก็พี่ถาม
นะพี่จ้าอยู่ข้างบนนะเห็นไหมพี่จ้าอยู่ข้างบนนั่นแหละ
คุณตีไงแม่คุณตีตัวเอง
เออตีตัวเองขึ้นไปที่ร้านบ้านอ่ะ
ใช่หรอ
อยู่ได้ไงอ่ะ
ใช่
ไม่ได้โอเคพี่แซมไม่ไหวพี่แซมทนไม่ไห้วแล้วพี่แซมจะเปิด
ตีได
ulti พี่แซมเปิด ulti นี่
ไม่ไม่
พี่แซมเปิด ulti แม่คุณเอา ender pearl มาแม่คุณ ender pearl
อ๋อ Ender Pearl
มันคือ Ender Pearl ของซอมบี้แม่คุณเอามาจากแบบกา
แม่คุณโกง นี่จ้าแม่คุณแอบตรงเนี้ยแอบคุณแอบบนเนี้ยเนี่ย
อ๋อ
ว่าอยู่ไปเฮ้ยว่าอยู่ขึ้นไปไง
นี่เหรอ
ใช่ไม่บนเนี้ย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 
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
แม่งเอ้ยแม่คุณ ender pearl นี่มาแค่ไหนแม่คุณ
ไอ้ทำไมไม่เห็นวะ
ender pearl เงี้ย
ว่าอยู่ขึ้นไปไง
โคตรโกง แม่คุณมีลูกตาแม่ค
แม่คุณขโมยมาจากซอมบีุ้ไง
ณมีอันท้ามังกรแม่คุณมีอันท้ามังกรแม่งเอ้ยทุกคนครับรอบท้าย let's go มาครับรอบนี้ดีวี่กับแม่คุณครับผมสองคนสุดท้ายตรงเลยใครได้เป็น
โอเคแม่คุณกด
อ้าว
ดีวี่เป็นลาก่อน
ไป
เฮ้ยผมลืมบอก
ได้หนึ่งเราแล้วเยอะเยอะ
แล้วลาก่อย
<coughs> ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะดีวี่ skin มัน bug นะครับเอ้ยดีวี่ตัวละครมัน bug ซอมบี้อ่ะดีวี่จะเป็นซอมบี้สตีฟแล้วทุกคนในรอบนี้นะเป็นซอมบี้แบบว่าซอมบี้ถือสองแขนนะในมุมมองผมนะ
ใช่ครับ ทำไมหรอ
มา
ไปด้วย
ดีวี่นับเลยดีวี่นับ1 ถึง 1 2ถึง 2ชั่วโมงปานี่มานี่มานี่
หนึ่ง สองสาม สี่
ปาเคยดูหนังไทยผีไหมหนังผีไทยเนี่ยโอ่งแหละนี่คือโอ่งแหละนี่คือโอ่งไปคนละรูเลยอ้าวไม่แอบไม่ได้อีก
ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ
ไป
11 12
ไม่นะ
นี่
13 14
ปาลงมาลงมาเร็วลงมา
แม่คุณไปมีที่แอบพี่
15 16
ปา
แซม
17
ลงมาเร็ว
เออมันลงไม่ได้อ่ะ
18 19 20 21
ไม่ได้ดิพี่ขอยาพี่ขอยาพี่ขอยาไปหนึ่งอิฟก่อนอิฟก่อนอิฟก่อนอิฟอิฟอิฟแม่คนนี่มือคนรูนี่รูนี่รูนี่มาแอบเร็วนอนเร็วนอนเร็วโอเคกดชิดด้วยมากดชิดด้วยอาจารย์นี่รูนี่คนละรูคนละรู
22 อ่า
อันหนึ่งมา
คนละรูคนละรู
เฮ้ยมันแอบกันไม่ได้
ไปด้วย
แล้วผมไม่มี Ender Pearl
พี่
นั่นรูปลานั่นรูปลานั่นรูปลามาอยู่
อ่ะ อุ้ยรู้พี่ป่า
นั่นแหละ
ไหนรู้ไหน
แม่คุณเลยแม่คุณคนละรูเลยสี่รูเลยสี่รูคนละรูคนละรูแม่คุณลงมาลงมาลงมานอนได้นอนได้นอนนอนนอน
โอเคมา
โอเคนับเสร็จละ
โอเค
เอ้ย
แม่คุณกดนอนดีๆแม่คุณไม่ลงแม่คุณไม่ลง
นอน จ้านอน
นับเสร็จแล้วนับ
แม่คุณไม่
ฮะ
เสร็จแล้ว
ลงแม่คุณ
จ้านอน
เริ่มแล้วเริ่มมาเด้อ
โอเคสี่ทีจะเวลาครับเริ่ม
ไม่รอเฮ้ยพูดเลย
แม่คุณมาแล้วแม่คุณนอนแม่คุณเข้าไปข้างในก่อนเข้าไปในโอ่งเข้าไปในโอ่งแม่คุณแม่คุณโอเค่
ไม
โอเคลาก่อน <laughs> ซอมบี้สตีฟ
น้องเห็นพี่แซมนั่งยอง
แม่งเออ
จริงเหรอปลาดีแล้วปลาดีแล้วปลาอยู่ในโอ่งปลาอยู่ในโอ่งจ้าไอ้ดิวี่ปลาอยู่ในโอ่งปลาอยู่ในโอ่งปลาอยู่ในโอ่ง
ๆนั่นแหละ
ไอ้องค์นี้องค์นี้
มันเข้าไม่ได้พี่เทม
ดิวี่ปลาอยู่ในโอ่งปลาอยู่ในโอ่งดิวี่
ใช่ในโอ่งสบายเลยอ่ะ
พี่กดเก้าอี้ไม่ได้แม่งเลย พี่แดมยืนนิ่งตายกดเก้าอี้ไม่ได้
ฆาตกรคนนี้โหดครับ คนนี้ฆาตกรโหดครับฆาตกรคนนี้โหดครับ
เป็นไร
ไม่ปลาไม่อยู่โอ่งปลาอยู่ในอ่าง ไหนดูไปโหลดดิ
ไม่คุณเปลี่ยน skin สิ
โอ้ยโอเคดิวี่เนียนอยู่นะเฮ้ยอาจารย์เนียนอยู่นะอาจารย์อยู่ในรูปภาพพูดไปแค่นั้นพอครับผม
แม่ก็ลืม มา
เฮ้ยจะไปบอกเขาทำไม
มา เอาเฮ้ยมันตีรูปภาพใหญ่เลยแม่งฆาตกรตี
มันก็ทุบรูปภาพแล้ว
เฮ้ยโอ
รูปภาพ้
แม่งไม่ไหวเลย
มาดิวี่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  ดิวี่พี่บอกเลยดิวี่เอาเฮ้ยตีกันเองทำไมแม่โคตรตีทำไม
เฮ้ย
แม่โคตรไปให้นะปลาอยู่ในโอ่งเหมือนกันแต่ไม่ใช่ผมโอ่งเดิมมันอยู่ใกล้ๆโอ่งเดิมพี่คนนั้นพอนะครับ
ว่า ไหนองค์เดิมแม่งเออแม่คนติด
อยู่ในโอ่งเหมือนกันอย่าหาอยู่ แม่โคตรหาดูแม่โคตรหาดูแถวๆอยู่ในอ่างอะ
อยู่อ่าง อยู่ห้องน้ำ
อ่างแม่คุณแน่เลยที่แม่คุณจะไปแอบ
อยู่ในอ่างอยู่ในอ่าง ใช่เหรอแม่โคตร
อยู่อ่าง
ไม่ใช่อ่างนี้
แม่โคตรแม่โคตรดูดีแม่โคตรอยู่ในน้ำเปล่าอยู่ในน้ำเปล่า อยู่ในน้ำเปล่า
นี่ไงอ่างที่แม่คุณจะมาแอบ
ดิวี่เนาะดิวี่
พี่บ้านหนีแล้วดิพี่
เรียบร้
ตี
ตายทำศพทำศพทำศพ
อย
ตามศพแม่คุณจะแอบอ่างนั้นตอนแรก
เหลือจ้าคนเดียวไอ้จ้าก็อยู่ในอ่างนะจ้าอยู่ในอ่างห้องน้ำเหมือนกันนะแต่
อ่างนี้หรือเปล่า
ไม่บอกอ่างไหน จ้าอยู่ในห้องนอนมันก็เท่เหมือนกันนะจ้านะพี่บอกเลยนะ
เธอห้องนอนเตียงก็ใหญ่ใหญ่
เฮ้ย เฮ้ยผมมีคนเห็นผมมีคนเห็นผมมีคนรู้
เหมือนคนจำได้นะ
เฮ้ยไอ้จ้าปิดประตูจ้าโคตรเกรียนจ้าเกรียนจ้าเกรียน
ไหน
จ้ เกรียนจัง
ดิวี่ห้องนั้นแหละดิวี่นั่นแหละประตูนั่นแหละประตูนั่นแหละ
ห้องไหนดิวี่ห้องไหน
ดิวี่ประตูนั่นแหละดิวี่ไอ้จ้าเกียร์ไอ้จ้าเปิดประตูดิ
เออจ้าเกรียนเปิดประตู
ไปแล้วว้าย
เนี่ย
ว้าย
ไอ้จ้าไปไหนแล้วจ้าไปไหนแล้ว
เนี่ย
อ้าวไอ้จ้าออก่มาได้ไงอ่ะ
ใช
มันบัก
อ้าว
มันบั๊กไง
อ๋อเรียบร้อยเอาคลิปจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เอาจบแล้วนะครับทุกคนโอเคครับทุกคน
นี่ไงพี่แซมดูที่แอบไม่ขุด
คลิปนี้ถือว่าคลิปนี้เราไม่เอาเนียนเราเอาฮาแล้วกันทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์โอเคอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ช่องดิวี่แม็กคุดแล้วก็ปา RAF4EL แล้วก็ไฟจ้าไฟโลนแล้วก็พี่แซมไซโคนด้วยกันครับก็คราวหน้าเนี่ยให้ทำคลิปเกี่ยวอะไรเดี๋ยวเกี่ยวว่าซ่อนแอบเป็นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมทุกคนบ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
บาย
ายจุกูจุกูบอย